คุณผู้ชมครับในที่สุดทางพรรคก้าวไกลก็ออกมาแถลงแล้วนะครับว่าจะไม่มีพรรคชาติพัฒนากล้าในการร่วมรัฐบาลในการที่จะเจรจาจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าโดยกระแสของพี่น้องประชาชนที่ได้เลือกพรรคก้าวไกลเข้ามานะครับแล้วก็รวมทั้งคณะกรรมการพรรคประจำจังหวัดต่างๆก็ได้ออกมาส่งเสียงคัดค้านการที่พรรคก้าวไกลจะดึงชาติพัฒนากล้าเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลนะครับเหตุผลก็น่าจะมาจากทั้งนโยบายต่างๆที่ไม่สามารถที่จะเข้ากันได้รวมทั้งน่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคลด้วยนะครับที่ทางพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะดึงพรรคชาติพัฒนากล้าให้เข้ามาร่วมรัฐบาลได้นะครับโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีก็ได้ทวิตข้อความนะครับขอโทษพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้าด้วยนะครับที่จะต้องยุติการเจรจาในการเข้ามาร่วมรัฐบาลนะซึ่งทางคณะทำงานของพรรคก้าวไกลก็จะได้ไปเจรจากับกลุ่มสวที่เป็นสวอิสระที่มาจากการเลือกตั้งกันเองเนี่ยนะครับทางพรรคก้าวไกลก็จะได้ไปเจรจากับทางสวกลุ่มนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะได้เสียง